กระดูกมือเบสดีจริงๆ โอ้ยฟิตปึงฟิตปึงอยากจะเอาให้ถึงใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลในอันในว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะรู้ว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม
ช่วยกัน
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
สำหรับลูกค้าโต๊ะหน้านะคะ มาแล้ว องลงแล้ว
บุญเลิศลีลาต้องมาจ้ะ
โอ้ยฉันเลยอยากเจอเธอขึ้นอะไรวะเนี่ย โอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาก็บอกแล้วว่านักร้อง นำไปไหนก็ตามมาเถอะ
เข้าต่อได้ไง
นักร้องนำไง
นำ
เรื่องของหนูเลยนะ โยโย่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญ
โลเล
ไปโอเค
นะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยาก
โอเค
นะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอเธอมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ
โอ้ยโอ้โหรัวอะไรขนาดนั้นนะคะ
รัวยังก็ไม่มีงานจะทำพรุ่งนี้ ซาซา วู้ฮู้ สานีช่วยแม่ทีพาแม่ไปเปลี่ยนจอยที
หนูจะบอกว่าวันหลังอย่าซ้อม สำหรับหนูทุกรอบเพื่อนด่าทุกรอบที่วงก็ด่าทุกรอบมึงซ้อมทำไมมึงซ้อมทำไม
มันบอกว่าไฟเหมือนด่านตำรวจ
ใช่เหมือนด่านตรวจ อุ้ยมีของอะไรในตัวมาป่ะ จากร้านอินเตอร์เปลี่ยนเป็นร้านลาบแล้วตอนนี้
พอ A1 แล้วก็มา P hook แล้วก็ hook แล้วก็ออกมาก็เกือบจบแล้วล่ะ ฮุกอันเดียวจบเลยไหมคะ
เดี๋ยวซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนนะ
เพราะว่าลูกค้าจ้างเราแค่ครึ่งราคาเราเล่นเท่านี้ก็พอ
นี่เราสองคนนั่งแบบนั่งร้องเหมือนรถแห่เนอะ
ใช่ค่ะ
สไตล์รถแห่ปะวะ
ใช่ค่ะแล้วเราไม่ว่าอะไรนะคะระแวงไฟที่ปกเลยค่ะ อะไรนะคะ
พี่เขาบอกว่าบิดได้ถ้าเกิดมันเข้าหน้า
อ๋อไฟอย่างนี้บิดหนีได้เลยเหรอคะตำรวจไม่จับเหรอคะ
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับเจ๊คิ้มกินรอบวงนะคะดูซิว่าจะพาใครมากินหรือจะ featuring กับใคร
อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ได้เลยค่ะ
เจ๊คิมจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิมกินรอบวง โลเลโลเล โลเลโลเลโลเล
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ดนตรีแปลกๆ
โอ๊ย
ที่ดังไม่ใช่เสียงกลองและเสียงหลังค่ะ